สวัสดีค่ะ วันนี้ช่องมลนุ่นของเราจะพามากินผัดปลาไหลแบบจุกๆกันนะคะ ค่ะ มาเริ่มต้นกันเลยค่ะ ก็จะนำปลาไหลกับพริกแกงลงมาใส่กระทะเพื่อให้กระทะ รอให้กระทะมันร้อนนะคะ พอกระทะร้อนเราก็จะเริ่มผัดพริกแกงกับปลาไหลให้เข้ากันนะคะ ซึ่งปลาไหลที่เรานำมาผัดวันนี้ตัวใหญ่มากเลยนะคะ เราก็จะผัดปลาไหลกับพริกแกงให้เข้ากันนะคะ พอเสร็จแล้วเราก็จะเติมน้ำ พอเติมน้ำเสร็จเราเติมใบยี่หร่า ใบมะกรูด แล้วก็กระชายนะคะ เพื่อดับกลิ่นคาวของปลาไหลนะคะ พอเราใส่ทุกอย่างลงไปแล้ว เราก็คนให้เข้ากันนะคะ พอคนให้เข้ากันเสร็จแล้วเราก็ทิ้งไว้ประมาณสัก 30 นาที เพื่อให้ปลาไหลมันเปื่อยนะคะ ค่ะ เวลาผ่านไปไวเหมือนโกหกนะคะ 30 นาทีผ่านไปปลาไหลของเราก็จะเริ่มเปื่อยแล้วนะคะ เราก็จะเตรียมเสิร์ฟค่ะ พร้อมเสิร์ฟ ผัดเผ็ดปลาไหลกันนะคะ เป็นไงคะ ผัดเผ็ดปลาไหลแบบจุกๆ ตัวใหญ่มากค่ะ สีสันน่าทานมากเลยนะคะ ผัดเผ็ดปลาไหล ต่อไปนะคะ เราจะเป็นการต้มหน่อไม้ดองเพื่อลดความเปรี้ยว เอาไว้ผัดใส่กันกับหมูสับนะคะ ต่อไปเรามาเริ่มที่หมูสับ เรานำหมูสับมาผัดก่อนนะคะ แล้วก็ใส่เกลือลงไป ใส่ชูรสลงไปนะคะ ร้านนี้เขาจะไม่ใส่น้ำตาลนะคะ สังเกตได้เมนูทุกเมนูเขาจะไม่มีน้ำตาลค่ะ ผัดหมูกับเครื่องปรุงให้เข้ากันนะคะ ผัดผัดให้เข้ากันก็เติมด้วยพริกแกงแบบจุกๆนะคะ พริกแกงนี้จะเป็นพระเอกของงานเลยนะคะ เพราะว่าเขาจะปรุงเครื่องมาพอดีกันกับที่เราจะมาผัดนะคะ พอเสร็จแล้วก็จะเติมหน่อไม้ดอง ที่เราต้มเพื่อลดความเปรี้ยวแล้วนะคะ ใส่ลงไป เสร็จแล้วเราก็จะผัดผัดให้หน่อไม้ดองกับหมูสับให้เข้ากันนะคะ เสร็จแล้วเราใส่ใบมะกรูดลงไป ใส่ใบยี่หร่าใส่ใบกะเพราเข้าไปอีกนะครับ เพิ่มความหอมค่ะ เมื่อเราใส่ทุกอย่างให้แล้วนะคะ เราก็จะผัดให้เข้ากันอีกครั้งหนึ่ง พอเครื่องทุกอย่างเข้ากันเสร็จดีแล้วนะคะ เราก็จะพร้อมเสิร์ฟค่ะ มาดูกันเลย พร้อมเสิร์ฟ ผัดหน่อไม้ ดองใส่หมูสับกันนะคะ เห็นไหมคะ แบบจุกๆเลยค่ะ ต่อไปจะเป็นการผัดเผ็ดปลาดุกนะคะ ก็จะนำเครื่องแกงเหมือนกันกับผัดเผ็ดปลาไหลละค่ะ เป็นเครื่องแกงเดียวกัน เอามาผัดเครื่องทุกอย่างให้เข้ากันเสร็จแล้วนะคะ พระเอกของเราก็จะอยู่ที่ปลาดุกนี้ค่ะ เราก็จะนำปลาดุกที่ทอดกรอบแล้วนะคะ มาใส่เพื่อที่จะมาคลุกเคล้ากับเครื่องแกงที่เราผัดแล้วนะคะ ให้เข้ากัน คนให้เข้ากันนะคะ ระหว่างพริกแกงกับปลาดุกทอดกรอบของเรา อันนี้เป็นผัดเผ็ดปลาดุกทอดกรอบ เพื่อนๆมาแวะชิมแวะชมได้นะคะ ร้านออยู่ตรงถนนเทพารักษ์หน้าตลาดภัทระนะคะ มาขายทุกวันค่ะ มาประมาณตอนเย็นกันนะคะ มาอุดหนุนได้เลยนะคะ ร้านนี้เขาไม่ใส่น้ำตาลนะคะ ที่ไปยืนถ่ายทำอยู่หลายเมนูแทบไม่เห็นใส่น้ำตาลเลยนะคะ ก็จะใส่เกลือใส่ชูรสใส่พริกแกงเท่านั้นค่ะ เห็นไหมคะ ผัดทุกอย่างให้เข้ากันนะคะ ถ้าดูว่ามันยังไม่เข้ากันดีก็ต้องคนอีกรอบหนึ่งนะคะ ให้ทุกอย่างมันเข้ากันก่อนนะคะ เพื่อให้พริกแกงกับปลาดุกคละเคล้าให้เข้ากัน พอเสร็จแล้วนะคะ พอทุกอย่างเริ่มเข้ากันเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะเตรียมเสิร์ฟนะคะ เห็นไหมคะ สีสันน่าทานมากเลยค่ะ พร้อมเสิร์ฟค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ช่องพวกเราด้วยนะคะ เอาไว้พบกันใหม่ในคลิปต่อไป เดี๋ยวเราจะพา ไปชมผัดเผ็ด กบนะคะ แล้วก็หมู นะคะ แล้วก็ซี่โครงหมูอะไรประมาณนี้ค่ะ เดี๋ยวเราจะนำเสนอในคลิปต่อไปนะคะสำหรับคลิปนี้เอาไว้เพียงแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ